นะครับสวัสดีครับผู้ปกครองนะครับและสวัสดี นักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับ เรื่องธรรมชาติการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง มันก็จะเกี่ยวเนื่องกัน นะครับกับที่เราเรียนไป เมื่อใบงานครั้งก่อนนะครับที่จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เรื่องการเคลื่อนไหวเรื่องร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับซึ่งการเคลื่อนไหวในร่างกายชีวิตประจำวันนักเรียนนะครับก็เคลื่อนไหวกันทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน นะครับไม่ว่าการยืนการนั่งกระโดดคลาน แม้แต่การกลิ้งนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนะฮะดังนั้นนะครับวันนี้ครูบอลก็จะมาให้นักเรียนแยกนะครับตามรูปภาพว่าภาพไหนเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับว่า เด็กคนนี้ นะครับข้อ 1.1 นะครับถึง 1.5 ตามลูกศรนะครับที่ครูบอลคลิกนะครับ คนไหนเคลื่อนไหวแบบไหนง่ายๆเลยนะครับนักเรียนลองทำดูว่าเด็กคนไหนเคลื่อนไหวแบบไหนเนี่ยแหละครับ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวของคนเรานะครับการที่เรา ย้อนความออกไปก็คือการเคลื่อนที่ แบบอยู่กับที่กับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับอย่างที่บอกนะครับ การเคลื่อนที่ก็คือการที่เรา ย้ายจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง นะครับส่วนการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็เช่นเวลาเรานั่งเรานอนแต่ เราทำไม แขนมือขาเราก็ยังขยับ แต่ ร่างกายเราอยู่กับที่ไม่ได้ย้ายไปจากอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ นะครับดังนั้นใบงานนี้ไม่ยากเลยนะครับลองทำดูนะครับถ้าทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจอะไรนะครับท่านผู้ปกครอง นักเรียนสามารถแชทมาสอบถามครูบอลได้นะครับ ยังไงตั้งใจทำเดี๋ยวเปิดจากโควิดแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนพละศึกษากันนะครับขอขอบพระคุณนะครับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับขอให้โชคดีครับ